สบายดีทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนะทางช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโนพี่น้อง มื้อนี้บัจิตก็ได้ ลงไปอัน เกี่ยวข้าวในหนึ่งที่ว่ายังบ่ทันแล้วแล้วก็เก็บ กู้เพื่อปั่นเลยนะพี่น้องเพื่อปั่นเพื่อหยังแล้วให้สำเร็จเรียบร้อยนะพี่น้องพี่น้อง เอาง่ายๆอยากให้เฮ็ดให้สำเร็จในมื้อนี้เพราะว่า มันก็มื้ออื่นก็เป็นวันที่ว่าเป็นวันเข้าออกพรรษาพี่น้องอื่นเนาะออกพรรษาเป็นวันศีลแน่ก็เลยว่าเฮ็ดให้สำเร็จภายในมื้อนี้เลย ก็เลยว่าพากันเร่งรีบให้สำเร็จภายในมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ หลังจากว่า ได้เก็บกู้มาประมาณ เก็บเกี่ยวสองมื้อพี่น้องสองมื้อ สองมื้อมื้อนี้พี่น้องเกี่ยวเกี่ยวตอนเช้าตอนแลงมาซ้ำมื้อนี้พี่น้อง ซ้ำตอนเช้ามื้อเช้าแล้วก็ตอนแลงแล้วก็มาปั่นเลยจนสำเร็จสำหรับข้าวนามื้อนี้ ของบ่จิตพี่น้องเนาะสำหรับปีนี้ก็ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นไปสำหรับไร่นาตะกร้าเนาะพี่น้องเนาะ ของบ่จิตในปีนี้ฤดูกาลเก็บเกี่ยว คือเห็นกันพี่น้องเนาะภาพบรรยากาศบ้านนาบ่จิตเก็บมาฝากพี่น้องทางช่อง YouTube ก็คือเห็นนำกันพี่น้องช่องบ่จิตเป็นช่องวิถีชีวิตแบบบ้านๆเนาะ ไลฟ์สไตล์สบายสบายสไตล์สายลมนะพี่น้องเนาะ <laughs> ในมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ จะได้ก็ จะพาพี่น้องไปติดตามชมคลิปภาพบรรยากาศ อยู่ที่ทุ่งนาของบ่จิตในมื้อนี้เลยนะพี่น้องเนาะ ไปติดตามชมกันเลยพี่น้อง กิน มาหุบเขาพี่อันพี่น้องมัน กำลังจะปั่นนะพี่น้องเนาะ จะปั่นเขาในมื้อนี้พี่น้องเกียมแล้ว มื้อนี้ก็เกี่ยวอยู่อีกทุ่งทุ่งหนึ่งพี่น้องทุ่งนี้แหละฮะก็เกี่ยวแล้ว มื้อเช้านี้แต่ว่าบ่จิต บ่ได้เก็บภาพบรรยากาศตอนเกี่ยวมาให้เบิ่งพี่น้อง จะเก็บภาพบรรยากาศบรรยากาศตอนปั่นมาให้เบิ่งเลยนะเนาะ กำลังตอนนี้พี่น้องกำลังจะ อันเก็บเนาะกำลังจะฮุบตอนนี้พี่น้อง ฮุบแล้วแล้วก็ ปั่นเลยนะพี่น้องเนาะ อยู่ในนี่ก็บ่หลายดอกพี่น้องในเดียวบ่เคยเห็นไอ้ซัมนี้แหละ นะพี่น้อง ซัมนี้เนาะ มันมันคนเข่าพี่น้องคนเข่าเก็บปั่นไปนะพี่น้องเนาะ คนเข้าคนเข้า เปิดไฟได้
Love it.
เฮาเราติดต่อมันยังมาบ่ได้ เออเอามันไกลอยู่ไหนเหรอว่าโอ้พาเลยแล้ว
แบกเข้าพี่น้องแบกเข้าแบกเข้า ตอนนี้กำลังปั่นเข่านะพี่น้องเนาะ ปั่นเข่า ในมื้อนี้เนาะพี่น้องถือว่าสำเร็จพี่น้องสำหรับน้าประจิตถ้าว่าปั่นแล้ววันนี้ เดี๋ยวประจิตจะพาไปเบิ่งบอลประจิตปั่นเข่าพี่น้อง สำเร็จแล้วพี่น้องปั่นข้าวมานี่
มันเบิ่งโทรศัพท์ได้มันอยู่
ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยเนาะสำหรับนา ในปีนี้พี่น้อง
สำเร็จนะปีปีนี้
ได้ ได้อยู่ร้อยสอบพี่น้องได้บหลายดอกร้อยสอบ
โฆษณาไปนำเลยว่าฝากไว้นำ
เห็นปะ อ่า
ปลายมันสิบสอบสิบสอง
นี่ทีมงานพี่น้องอันนี้ป้ายมันสิ ตัวจริงได้ร้อยสอบเลยพี่น้องเอ้ยเยอะแยะ
นี่ลูกหลาเออ
ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วพี่น้องนะกำลังลังพากันอ่า จะมัดเป็นเปาแล้วก็คนเมื่อใส่สางไว้พี่น้องตอนนี้ สำหรับการปั่นข้าวหน้ารวมของบัญชีปีนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะพี่น้องนะที่เรียบร้อย กำลังจะเมื่อเข้าสางไว้พี่น้องเอ้ย สำเร็จพี่น้องสำเร็จ ข้าวน้ำซ้ำปลาปีนี้นะพี่น้องนะเก็บภาพบรรยากาศ ตอน อ่าปั่นข้าวแล้วมาฝากพี่น้องในวันนี้อยู่ที่ช่อง YouTube พี่น้อง